สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋มก็จะมาทำยำปลากระป๋องเนาะค่ะเนาะไม่ได้ออกจากบ้านเนาะค่ะเนาะ ดูเครื่องเคียงของเรา ติ๋มหั่นพริกสดหั่น หอมแดง แล้วก็ปอกกระเทียมเนาะค่ะเนาะใส่เครื่องเยอะๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้องก็ต่อจากเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ3 วัน 4 วันแล้วค่ะ อยู่ในบ้านนะคะพี่ๆก็จะทำกินเองเนาะ น้องก็ไปกรุงเทพมาค่ะพี่ๆดีนะคุณลุงซื้อของตุนไว้ให้ค่ะพี่ๆค่ะ ลุงซื้อปลากระป๋อง ซื้อปลากระป๋องไว้ ก็ส่วนมากน้องก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ปลากระป๋อง นะคะ เราจะไปอุ่นไฟเนาะ นะคะ ไปตั้งไฟให้ร้อนเนาะค่ะเนาะค่อยมายำปลากระป๋องกันก็จะมี กระเทียมปอกแล้วหอมแดง ตะไคร้พริกสดแล้วก็น้องก็จะใส่ มะม่วงเปรี้ยวหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เราไปอุ่นไฟมาแล้วค่ะพี่ๆแล้วน้องมาทำวิธียำกันเนาะค่ะเนาะ น้องจะใส่ พริกกับไอ้นี่ไปก่อน นะคะ ใส่ไปเลย กระเทียมเยอะๆหอมแดงเยอะๆนะคะเนาะ เดี๋ยวถามว่ามีมะนาวไหมมีค่ะพี่ๆในตู้เย็นนะ แต่น้องอยากกินมะม่วง รู้สึกว่า อยากออกเปรี้ยวๆรสชาติของมะม่วงมันจะเป็นยังไงไม่เคยยำเนาะค่ะเนาะ นี่คือจะยำแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกสดค่ะไม่ใส่พริกป่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> น้องก็คิดอยากกินก็ทำเมนูแปลกๆเนาะค่ะเนาะ นะคะเสร็จแล้วพี่ๆผักเยอะๆเครื่องเทศเยอะๆนะคะเนาะ แล้วเราก็จะเอา อันนี้โรยมะม่วงโรยค่ะ โรยข้างเนาะค่ะเนาะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็มีผัก ใบสะระแหน่นะคะที่ปลูกเองค่ะพี่ๆตอนที่ไปเก็บมันร้อนเนาะน้องไม่ได้ทำวิดีโอเนาะค่ะเนาะ แดดร้อนมากข้างนอก เนี่ยค่ะ น้องจะไม่ซอยใส่น้องจะกินกับแล้วก็มีลูกเดลิส เดี๋ยวอยู่2 ลูกนะคะเนาะแล้วก็มีมะเขือส้มนะคะเนาะ โอเคนะคะ ค่ะ นี่ของตุนของเราเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะ นี้น้องจะดื่มทุกวันค่ะ ทุกวันตอนเช้า นะคะมันเป็นนมเนาะค่ะเนาะ ตามหมี เก็บ เพื่อความเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ จะเก็บอย่างเงี้ยค่ะทุกว่าถ้าหมดนะคะ ก็จะมีทุนอยู่ค่ะ นมนี่นะคะ อีก2ห่อ เพราะว่าช่วงนี้เรา ออกไปไหนก็ลำบากเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ตู้อีกหลังนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมี ประมาณนี้มีผลไม้ข้างล่างค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้อีกตู้นี้นะคะพี่ๆค่ะ เราต้องผ่านไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับอยู่คนเดียวค่ะพี่ๆ ของตุน นี่แหละค่ะของคุณลุงตุนให้นะคะมีปลากระป๋อง แล้วก็จะมีอยู่อีกข้างในน้องไม่หยิบออกมาเนาะกันเนาะ ชอบมีโอวัลติน มีมาม่ามีข้าวเนี่ยค่ะ ตุนไว้ให้น้องเนาะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ มี2รส3รส มีกระดาษทิชชู่นะคะเนาะ เอามาให้ดูคุณลุงเตรียมไว้ให้ค่ะซื้อน้ำไว้ให้นี่คนเดียวนะคะ น้องก็เพิ่งแกะไปเมื่อเช้านี้ แพ็คหนึ่ง มีสี่แพ็คเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีน้ำแดงมีขนม นะคะ ด้านในนะคะที่คุณตุนไว้ให้เนาะ ก็จะมีปลาแห้ง ที่มาจากนอร์เวย์นะคะพี่ๆแล้วก็มีปลาสด นี่คือปลาสดจากนอร์เวย์ค่ะ แล้วก็จะมีหมู อยู่ข้างในนะคะ เอามีเนี่ยค่ะมีปลา นี่คือปลาแซลมอน นะคะ นี่คืออาหารสดของเราเนาะค่ะเนาะ นะคะมีเฟรนช์ฟรายมี นี่ค่ะ พอกระทั่งชิ้น มี เบคอนนะคะเนาะ มีอะไรอะฮอทดอก นะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องอยู่ในระหว่างกักตัวเนาะ ก็คือตู้เย็น ก็ ว่า ระหว่างที่น้องกักตัวเนาะน้องก็ต้องมีของเนาะค่ะเนาะคุณลุงซื้อไว้ให้เนาะค่ะเนาะ ต้องเตรียมพร้อมเนาะเพราะว่าน้องก็ไปกรุงเทพเนาะ ด้านล่างก็จะมีเนี่ยค่ะ มีไข่ นะคะเต็มตู้เลยค่ะพี่ๆน้องก็จะเก็บในตู้เย็นนี่แหละกินก่อนภายหลัง14 วันค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ Tim ก็มีคลิป สั้นๆมาให้ดูนะคะพี่ๆค่ะ โอเค แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวน้องจะหันมาให้ดู ตรงนี้มันจะรกหน่อย <laughs> ก็จะมีเนี่ยค่ะ เครื่องดื่มของน้องเนาะ เป็นนมค่ะพี่ๆอันนี้ก็คือกาแฟที่เก็บกาแฟจะมีรกหน่อยหนึ่งตรงนี้เนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะพี่ๆค่ะ อยู่ในช่วงที่ มันก็อึดอัดเนาะค่ะเนาะมันเขาเรียกยังไงอะ แต่เราก็ต้องทำตามกฎของหมู่บ้านเนาะเราก็ไม่อยากจะว่า ยังไงอะคะ save ตัวเอง save คนรอบข้างไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเสบียงกักตุนเนาะค่ะเนาะก็จะมีอีกอยู่ในบ้านน้องไม่ได้เอาออกมานะคะพี่ๆโอเคขอให้พี่ๆเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพ แล้วก็ขอให้เราผ่านจุด วิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคน จงมีแต่ความสุขนะคะพี่ๆค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะพี่ๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ